ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่ที่เกม Chimera Fantasy นะครับอันนี้ก็จะเป็นตอนที่ 6 แล้วนะครับวันนี้จะมาว่าด้วยเรื่องของการหากล่องครับหลายคนเนี่ยติดมากเลยใช่ไหม quest เนี่ยเอ้กล่องเนี่ยแบบเดินหาตั้งนานแล้วเนี่ยบางทีหาแล้วก็ไม่เจอใช่ไหมครับหรือว่าหาแล้วเจอแต่ว่าดันเปิดไม่ได้เพราะว่าไม่มีตัวของกุญแจและเราจะทำยังไงดีเดี๋ยวเราพาไปดูกันอันดับแรกนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการเปิดตัวสแกนขึ้นมาก่อนนะครับ Explore เนาะแล้วไปที่ orientation ครับมันจะมีอันนึงครับคือ Ruin อันนี้นะครับ Ruin นะครับก็ทำการ search หาได้เลยนะครับ แล้วก็วิ่งไปกันเลยนี่หน้าตาของ Ruin จะเป็นประมาณแบบนี้นะประมาณแบบนี้ แล้วเข้ามาที่ Ruin แล้วทำอะไรได้นะครับคือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งครับที่มันเป็นค้อนถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยทำ quest ไปจนถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะได้ค้อนมานะครับแต่ว่าผมไม่มีอยู่ในขณะนี้นะครับเดี๋ยวไม่เป็นไรถ้าเกิดใครทำหายเดี๋ยวค่อยพาไป craft กันละกันส่วนตัวเนี่ยผมก็ craft ค้อนอีกอันหนึ่งขึ้นมาซึ่งมันดีกว่านะครับก็เดี๋ยวเอามาติดตั้งเลยกันละกันเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอาค้อนเนี่ยนะครับฟาดเข้าไปได้เลยนะครับก็แนะนำว่าฟาดจากด้านบนก่อนนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับเพราะว่า ฟาดจากด้านล่างแล้วบางทีคือแบบของที่มันอยู่ด้านบนแล้วมันร่วงลงมาแล้วมันหายไปเลยครับนั่นแหละเราก็ฟันไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่ามันจะแตกนะครับนอกจากค้อนแล้วนะครับมันก็จะมีตัวของปืนใหญ่ด้วยนะปืนใหญ่หรือ cannon เนี่ยสามารถที่จะเอาไปทำลายพวกซากปรักหักพังได้ด้วยนะครับก็ถ้าเกิดไม่มีก็ไป craft ที่โต๊ะเดี๋ยวค่อยพาไปกันละกันเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครใช้ตัวของ cannon เนี่ยมันจำเป็นจะต้อง craft กระสุนด้วยนะครับก็วิธีการ craft กระสุนเหมือนเดิมก็คือเปิดตัวฟิวส์ขึ้นมานะครับแล้วก็สำหรับกระสุนที่ใช้ในการ craft ไอตัวของปืนใหญ่เนี่ยจะเป็นกระสุนอันนี้นะครับ Divine Ammo Box นะครับอันนี้ใช้แต่หินนะครับซึ่งก็ใช้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเมื่อเรามีทุกอย่างพร้อมแล้วเราลองยิงดูนะครับเห็นไหม ก็ค่อนข้างรวดเร็วกว่าการใช้ค้อนนะครับแต่ว่ามันเปลืองตัวของกระสุนเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมกันละกันนะ คือการที่เราทุบเจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีโอกาสได้กล่องอย่างเดียวนะครับมันจะได้ทรัพยากรเล็กน้อยนะครับแล้วก็มันจะได้แต้ม life skill อันหนึ่งด้วยเดี๋ยวพาไปดูนะครับ life skill อันที่ว่าคืออันนี้ครับ Seek ครับผม เนี่ยแหละครับถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะทำลายตัวของ ruin นะครับหรือว่าซากปรักหักพังได้ง่ายขึ้นเนี่ยก็สามารถมาอัพสกง skill เพื่อที่จะ craft อุปกรณ์สำหรับการทำลายเมืองได้ดีกว่าด้วยนะครับอย่างเช่นที่ผมถืออยู่ในขณะนี้ก็จะดีกว่าอันแรกที่ท่านผู้ชมได้ครับ ทีนี้พอมันร่วงแล้วเห็นไหมครับมันจะสามารถเก็บทรัพยากรได้ก็จะมีพวกไม้กับหินนะครับแล้วเราก็พยายามมองพื้นไปด้วยนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเจอกล่องครับเดี๋ยวผมจะลองฟาดฟาดดูกันแล้วกันนะครับแล้วเวลาฟาดฟาดพยายามเล็งให้มันโดนหลายๆอันนะเราจะได้แบบไม่ต้องทุบบ่อย
A few moments later.
นี่ไงเจอแล้วเห็นไหมครับ ก็เปิดได้เลยนะครับ โอ้ยทุบตั้งนาน ได้แล้วนะครับผม อ่ะก็อย่างที่เห็นครับว่าจะได้อุปกรณ์ที่มันเป็นพวกอุปกรณ์เสริมของปืนค่อนข้างเยอะเลยนะค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือต่อนะครับเราก็สามารถทุบไปได้เรื่อยๆนะครับคือเราทุบเพื่อที่จะหากล่องด้วยใช่ไหมแล้วก็จะได้ตัวของ skill ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็คือเอาใจช่วยกันละกันครับคือจากประสบการณ์ที่ผมทุบไอ้พวกนี้มานะผมได้อย่างน้อย1กล่องแน่นอนจากการทุบไอ้พวกซากปรักหักพังตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรน่าจะได้กล่องทุกคนและบางทีเนี่ยผมก็ได้มาเป็นกุญแจด้วยเดี๋ยวผมเปิดกระเป๋าให้ดู อ๋อนี่เห็นไหมครับผมได้กุญแจด้วยบางทีเราไปเจอกล่องอ่ะแล้วมันแบบว่าเปิดไม่ได้เพราะว่าไม่มีกุญแจนี่แหละครับกุญแจหาได้ฟรีๆด้วยวิธีการอะไรชนิดเองนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าพยายามไปทุบด้านล่างก่อนนะครับเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันถล่มลงมาแล้วก็อ้าวเสียดายสิเนาะอดได้ EXP ตัวของ Life Skill เลยครับ ทีนี้ว่าด้วยเรื่องของการ craft ของนะครับท่านผู้ชมก็มาที่เจ้าตัวของที่หลอมเหล็กก่อนนะครับก็น่าจะมีกันทุกคนแล้วนะมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับถ้าไม่มีก็ทำตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับไอ item ที่ผมบอกว่ามันมีมาให้ตั้งแต่แรกคืออันนี้ครับค้อนใช่ไหมครับแต่ว่ามันใช้ยากไปนิดนึงเนาะซึ่งเวลา craft นี่ใช้วัตถุดิบง่ายมากเลยใช้แค่ไม้กับหินเท่านั้นเองนะครับส่วนตัวของปืนใหญ่ก็เช่นเดียวกันใช้ไม้กับหินจะค่อนข้าง craft ง่ายแต่พอท่านผู้ชมเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆอัพ skill ไปเนี่ยมันก็จะเริ่มอัพของที่มันดีขึ้นได้เห็นไหมครับนั่นแหละซึ่งไอที่ผมใช้ก่อนอันนี้ที่เป็นค้อนคืออันนี้นะครับก็จะเห็นว่าใช้ไม้กับใช้หินเหมือนเดิมแล้วก็มันอยู่นานด้วยไม่ต้องคอยซ่อมบ่อยเหมือนกับค้อนอันแรกที่เกมมันแจกมาให้เพราะฉะนั้นอย่าลืมมา craft ให้เรียบร้อยกันละกัน ทีนี้เรามาว่าด้วยเรื่องของ skill ในหมวด Siege กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยอัพอันแรกมานะครับเราก็จะสามารถสร้างเจ้าตัว Crude Cannon ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใคร craft ไม่ได้ลองแวะเข้ามาดูในนี้ด้วยนะมันเผื่อจะลืมอัปเกรดอะไรไปก็นั่นแหละนะครับส่วนไอตัวของค้อนที่ผมใช้เนี่ยก็คือจะเป็น skill นี้นะครับ skill นี้ ส่วนต่อไปเนี่ยเป็น Build Technology นะครับอันนี้ก็คือจะเพิ่มตัวของ Stamina ให้เรา 20 หน่วยนะครับนี่เป็น status ของเรานะครับ ต่อไป Siege Expert ครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเราใช้ตัวของ Siege Cannon หรือว่าปืนใหญ่นะครับจะทำให้ได้รับ Attack เพิ่ม 50 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคิดจะใช้เจ้าปืนใหญ่ในการทำลายเป็นละอัพ skill นี้ไว้ก็ดีนะครับก็ดี ส่วนนั้นต่อไปอันนี้แค่เพิ่ม HP ของเรา 100 หน่วยเท่านั้นเองนะครับส่วนอันนี้ก็คือเพิ่มแต้มดวงดาวใช่ไหมเคยมีสอนไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับจะได้ไปอัปเกรดพวก status เพิ่มเติมกันได้ครับส่วนอันนี้ครับก็ทำให้ค่าความหิวของเรานะครับมันมีหลอดมากขึ้น 10 ก็พูดง่ายๆคือทำให้เราหิวช้าลงนั่นแหละ ส่วนอันนี้ก็คือเพิ่มการแบกน้ำหนัก 100 นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือเพิ่มไอตัวของพลังป้องกันความหนาวนั่นเองเผื่อใครอยากจะไปใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหิมะอะไรเงี้ยเนาะอัพไอพวกนี้ไว้ก็จะช่วยได้ครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับก็ใครที่ติดปัญหาอะไรก็ถามกันไว้ได้ครับถ้าเกิดมีคนถามเยอะมากเนี่ยเดี๋ยวจะงอกออกมาเป็นคลิปแบบนี้แหละครับส่วน episode ต่อไปนั้นไม่รู้จะมาเมื่อไหร่เพราะว่าผมติด quest ที่เขาให้หาของสีฟ้าใส่ตัว 6 ชิ้น ซึ่งผมยังหาไม่ครบนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็อาจจะอีกยาวไกลครับทำเป็นรวมเทคนิคแทนกันแล้วกันเนาะ